ส่องกล้องพริกแห้งคนขอมาเยอะรองจากหอมแดงเลยค่ะ
มี
ขอให้ส่องพริกแห้งให้ดูหน่อย
อ่ะ
นี่ก็คือพริกแห้งที่ซื้อมาจากร้านค้าแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวซูมไปส่องกล้องกันดูนะคะว่าจะเจออะไรไหม
ค่ะ
ไปค่ะไปส่องกล้องดูกัน เราจะส่องกำลังขยายต่ำก่อนนะคะ ค่อยๆซูมเข้าไปเนาะ นี่ค่ะทุกคนเหมือนจะมีผงๆแล้วก็มีจุดดำๆนะคะนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ
อัน
ใหม่ของเขาแต่ว่าเก่าที่ร้านหรือเปล่าไม่รู้ คือป้าก็หยิบจากในถุงมาให้เรานั่นแหละกำลังขยายต่ำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปส่องกำลังขยายสูงขึ้นค่ะเราจะใช้น้ำชะล้างตรงเปลือกของพริกเนี่ยแหละค่ะอ่ะขูดขูดนิดนึงเนาะตรงนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นว่ามันเป็นเหมือนผงผงเกาะอยู่นี่ค่ะ
ส่องกำลัง เดี๋ยวเราจะ ซึ่ง
ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปส่องกล้องดูกันเลย ส่องโบกเข้าไปค่ะ ค่อยๆซูมเข้าไปนะคะที่เราเห็นอยู่นั้นมันก็คือสายราค่ะทุกคนเพียบเลยเยอะมากๆ
และ
ซึ่งราที่พบได้บ่อยในพริกแห้งเนี่ยมันก็คือแอสเปอร์จิลัสกับเพนิซิเลียมเนาะบางสายพันธุ์เนี่ยมันสร้างสารพิษที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซินนั่นแหละค่ะ
ซึ่ง
ถ้าเราเผลอทานในปริมาณที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเนาะร่างกายมันก็อาจจะกำจัดออกไม่หมดพอสะสมในร่างกายมากขึ้นเนี่ยก็เป็นสารก่อมะเร็งได้ค่ะ ซึ่งราพวกนี้เนี่ยก็ทนความร้อนซะด้วยถ้าเราเจอพริกแห้งแบบนี้เนี่ยให้สังเกตดูด้วยนะคะมีผงมีจุดอะไรอยู่ที่เปลือกหรือเปล่าให้ระวังกันด้วยนะคะทุกคน
ถ้าเรา มี ก็